บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ ห้าสิบแปด ของข้าพเจ้านาย Gard Thanawat ศูนย์หนึ่งเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสมาธิจดจ่อในอักขระในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปารินิพพุตโต คุเนหิธารมาโนธานิปารมีหิ จทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสานังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักวาเรสุตราคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิทัสสะสุนันตุสังฆโมคทัง สักเคกาเมตุระเบคีเสเตจันตาลิเกวิวาเด ทีเประเถจะคาเมตรุวานาคาเนคีหาวัตถุมหิขิเตภุมาเจนตุเทวาชลธาราวิสเมยะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวจนะสานังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนากาโลอยัมพนันตาธัมมัสสนากาโลอยัมพนันตาธัมมัสสนากาโลอยัมพนันตา บทที่สี่ บทสวด อุปภาณคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสารคมนปาฐะ พุทธังสานังคัจฉามิ ธัมมังสานังคัจฉามิ สังฆังสานังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสานังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสานังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสานังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสานังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสานังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสานังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรัง เอเตนะสัจจเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนมาคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตัสสะสีริยจิตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสัมโมสริสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยนยานยุตตคุณโยคาวสัปปวัตตังอาสุมิตยัมหิปิ เตตเถวะยถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเรสัมมาสัมภเวนะโลเกกถาติจเจเรนจะปาตุภูตังพัมพีรยานวิสยังอติทุทัสถังวินยูหิบันทิตาชนะเห วันทิติวันทิตชะนะหิเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิจถัน จุปะพลพนียังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังวนาสีสุทัปปทาสาธาขานัง ปุญญธิกานมะ สมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสัจริยา ยุปนิสยถังสัมมากิเลสมรโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเลหุปเสวนิยัง ปาเนหิจาปิสารนังคมนี ยะเมวะตัสมาหิตัง ติรัตนังสารนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัติโหตุโยโจเจทะธัมมวินะ ยัมหิปมาณภูโตโลกุสตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสัจยะจยายะอายัมปิโหตุ สัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโรบทที่แปดบทนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมนัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะ ถานาถันจะวินายตันจะ ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิ ยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมคังนิยานิโกธัมมรัต ธัมมทะ รัสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังเสียสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตยสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเฉตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิตังกโรติสังฆังวรันตังเสสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีลทิถิงตันเตยสาเตยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจาวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนะโมการตะอาหา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาทาตระสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมากาติตสะตัสสะวัตถุสยสปิ นะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิ เตชวา บทที่สี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมยังภควา สเกสุวิหารติ กปิลัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิเวตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอทะโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิเวตาโหติภาวันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัญญนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจคาถาภาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสธาปินามะวะลวาปุริโสสมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะอปสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภาโตปุระโตปาตุทังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาถาภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสภาคตาอะหะอะคะตมะ อิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะปราชตังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสารถีวเนตคานิคาเหตราอินทยานิ ละขันติมันทิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิ เชตวา ขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสีเยเกจิ พุทธังสานังคตาเสนะเตขมิสันติ อปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยภุยนะภิกขเวทัสสสุโลกาสุเทวตาสันนิเวตาโหติ ตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตสัมปิภะ เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิเวตาปะเหสุเสธาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอหิภวิสันติ อนาคมัฏฐานังอรหันโต อรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาวิสันติเสถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนามานิตังสุนาถาสตุกังมนาสิกโรถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุวะโตปัจจสง ภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยะถาภูมาตัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหาสังวิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจตายตวาวะเนกาปิทเวตโตมันติตถาสาวเกสันเตเทวกายาภิงตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตมัมกรุงสุตาพุทธศาสนาเอสัมปาตุระหุยานังอมนุสารัสนังอเปเกตตัมมัทคุงสัสสังอาสาสตาริงสตังเอเกสัสสานังอมนุสารัสสงอเปเกนตัมมัทคุงทิสาสัพพาพุตาหงตันจาตพิงอภังสัพพังอภิญญายะวะเทวานะจักมาตโตมันติสถาสาวเกสานิรเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิระเหนุปุโส สัตตาสาวยขาภุมา กาปิทวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังชาสหาสาเหมตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหสาวยะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสโนโมทมานาภิกมุ ภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคะหิโกเวปุตสานิเวสนังพิโยนังสตสะทังยะขานังปยุปาสติกุมพิโรราชคะหิโกสุปะคะสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตถาทัตตตโหปสาสติคันธปนาอธิปติมหาราชาทิโสปุตตปิตสาภาเวนทนามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวินุโหตปสาสติทุมพันธานังอธิปติมหาราชาทิโสปุตตปิตสาภาเวนทนามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโน วันนี้มันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาตินาคานังอธิปติมหาราชาทิโสปุตตปิตสาภาเวนทนามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตราจัตทิสังราชาวิรุตตปสาติยะขานาธิปติมหาราชายติโสปุตตาปิตสาภาเวนทนามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังปุริมังทิปุริมังปุริมะทิสังทัตระโถทักขินาวิรุณโกปัจจิเมนะวิรุปโขกุเวโรตังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตระมนาทังสุวเนกาปิทเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวันจานิกาสถา มายากุเตทุเวนเตทุวิภูจาวิภูตุสหจันทโนมกามสิโทจะกินุยันทุนิคันทุจะปานาโทวันโยจะ เทวสุตโตจัมมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจิโขเจวติมพรุเชวัชสาเอติตัญเยจราชาโนคันธภาสารจพิ โมทนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสาตจกากัมพตราอาคูปยาคาสายพิยามุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสติโนเอรวันโนมหานาโคสุภคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิจาปะคิจาขูเวหายสาเตมนมัชปตาสจุติตาสุปนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราคาชานามาสีสุปนโตเขมกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสานามกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสเสเตอิทิปโตยตเสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานวะเคคสาวิวัติจิจะมหาราโทนมุจิสหสตันจะพนิพุตานังสพเพเวโรจนามกาสันหิตวาพลิงเสนังลาหุปสัมวาขโม สมโยธานิพันเตภิกขุนังสเมติงวนัง อาโปยเทวาปฐวีจเตโชวายโยธาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนท่าเทท่าทากายาสพเพนานัตตอนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังเวทุเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรหิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปรหิตานักขาตานิบุญลักขิตาอาคูมันทวลาหากาวสุรังวาสวเสโทสักคุปะควินโท ทัสเตธาทากายาสพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมักกิสาริวะริตกาจะโรชาจะอุมาอุปมาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุริยรุยาอาคูอาคูวัสนิสิโนทัสเตธาทากายาสพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามานุสามตุตมาขิทาปตุติกาคูอาคูมโนติกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยโลหิตวาเสโนปารัคามหาปารัคาอาคูเทวยาสสิโนทัสเตธาทากายาสเพนานัตตอยโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสาโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวจักนาสมาทธะสทามัตตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปัจจุโนโยทิสาวปิสติทัสเสทะทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนะตอยโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาติตามายามากาตกาจานะสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสถาชุติอันมาจะอัสวา นิมาลติโนอาคูถาคูปนิมิตาทัตเตธาทากายาสเพนะตอยโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนะตอนิโนนามันวเยนะคันฉุงเยจันเยทยิสาสหะพหุชตาจมะขีลังโอคตินมาสวังทักเขโมรัตนังนาคังจันทวาสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสานังกุมารโรติโสจะสุภคาสมิติวนังสหสพมโรกานังมหาพรามาพิติติอุปัชโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโส อเสทัสเสทะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเทสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตชะสเพมิหินเตสินเทเทเวจพมะเก มหาเสนาภิกามิปัสสาการหัสมันทิยังเอถาคาถาปนตาราเขนะมันทโมสมันตาปริวาเรถามาโวมุญตะโกจินังอิธัมมะ อิติตัฏฐมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสรังกตวานะ เฮระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัสสวติสังกุโทอาสยังวเสตันจะสพังพิญญาวะวะหิตมันจักุมาตโตมันนิสถาสาวเกสาเนเต มหาเสนาภิกันตาเตวิชานันทภิกขโว เตจะอาตวมังครุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุเนสังโลมปิชยุงสพเพวิหิสังคามาพยาติตายสติโนโมทันติอสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ ต่อนะครับ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอเสวนาอเสวนาจะพาลานังบันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสจันจะสิปัญจวิโนยะสุจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิติอุปัฏฐานังพุทธทารัสสะสังคโหอานากุลาจกรรมตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตปุญญาตา กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตมัง ขันตีจะโสวะ จะสตาสมาสัมมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคะละมุตตมัง ตโปจะพรัมมจริยัญจะอริยสัจจนะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคะมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคะละมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานะ สัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสถิงคฉันติเตสันเจสังมังคะละมุตตมันติ บทที่สองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาภุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังเอนะโน สมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัสถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยะยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโต เตนะ ธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญยมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยะสุขตัสสะ สาวกาเอเตสุทินนานิมภลานิอิทัมปิสังเคตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเต ปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุติงพุชฌมานา ธัมปิสังเคตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังตันถีนับสัมภวัง วิรัตจิตตายะติเกวะภวสมิง เตขีนพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปติโป ธัมปิสังเคตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสถิโหตุ บทที่สามบทสวดธรรมบทสาสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชา อัตตทันตสะโปสสานิจังสัญญจตจาริโน เนวเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนา ชิตังอัปปชิตังกยิราสถารูปสะฉันตุโน บทที่สี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหัตตาสมาณพุทเทนะเอถะตุมเห มาอนุสเวนะมาปรัมมปรายมา อิติกิลายมา ปิตกสัมปทาเนนะมา ตักกเหตุมา นายคะเหนะมา อาการปริวัติวิตเกนะมา ทิฏฐินิชคานิคันติยามาภัพพรูปตายมา สมโนโนครุยถาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยถะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสัพพชาอิเมธรรมาวินยูหนขิตา อิเมธรรมาสมตตาสมาทินนาอหิตายะสุขายะสมัตติ อัฏฐตุเมเหปชะเหยยถะยถาตุมเหอัตตนาวกา นาวาชาเนยถะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมา วินยูปัสสถาอิเมธรรมาสมตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสมัตติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยธาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนสูตร อุปนียติชีวินปมายุง ชรูปนิตัสสะ นสันติตานา เอตัง พะยัง มะระเนเปขมาโน ปุญญเปขมาโน ปุญญานิกายราถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตปมายัง ชรูปนิตัสสะ นสันติตานา เอตัง พะยัง มะระเนเปขมาโน โรกามิสัง ปะชะเหสันติเปโข โยธากาเยนะสังยโมวาจายะอุทะอุทะ จิตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติ ปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุ ขมาวหาติ เอสานิสังโฆธัมโมสุจินเนนะทุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโคทิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโคทิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโคทิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสานังยันติภปตานิ วนานิจะอารามรุขจิตยานิมนุสาพยมัจจิตา เนตังโคสานังเขมังเนตังสารมุตตมัง เนตังสานามาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสานังคโตจตาริอริยสัจจานิสมปัชฌัญญายะ ปฏิทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจติกมัง อาริยันจะตังขิกังทุกขุปสมะขมามินังเอตัง เอตังโขสานังเขมังเอตังสามุตตมัง เอตังสารณมาคัมมะสัพพทุกขามุจจติ บทที่เจ็ดบทสวดภัทเทกรัตถคาถาอติตังนานะวะคาเมยะนะปฏิกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตีตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่ไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังขุปังตังวิธามะนันุภรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจจาตัปปังโกชัญญามะนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิ อจิคเตมุนีติพระผู้นี้ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางคืนและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีสติเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่ธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิชมายาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นเจ็บความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทายโทกัมมโยนิกัมบันทุกัมมติสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปไม่เป็นทายาทคือไม่เป็นอือเราต้องได้ผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมหิอวิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวด เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจานิทุขาแพปตาจินิโสจานิพยาโสกปตาจินิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพติทิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุข้าฉันตุเทวตาคตาสัพเพทุตาปรปัตตาปัจเจนันจะยังวังอรหันตานันจะเตเชนะทางวันนี้สัพพโส บทที่สี่บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปทามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะสวันตุปุชิตาโสทิงกรนเตธาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาผู้ชายเยปีสัมภวาสังเสชตาภวะภวะ หัตถบัวปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุขัสสะกรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมสัมธัมปทาราจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสธัมโมสเพปิตมจานิโนวุทิง สมาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่เอ็ดบทสวด สัพพปฏิทานคาถาแปล หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเสปุญญสิทานิกตสะยานัญจานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่เจ้าได้ทำในบัดนี้เตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกาแรงบุญทั้งหลายอื่นที่เจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจาปายทิฏฐาวาอัญเยมัชฌัตตเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งในขันธ์สี่ท่องเที่ยวในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาสเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมปทัญจะปปนตุเตสสาติชตังสุภา และจงถึงทางเกษมเถิดของความหวัง อันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการแสดงบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวเจริญธรรมทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในแก่สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยผลให้แก่ข้าพเจ้า ครอบครัว และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและพระมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุคคลบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จในเจริญรุ่งเรืองในที่การงาน ชนะต่อศัตรูทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีใจทำเสน่ห์การพิจารณากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับพ่อเอทุกท่านสาธุ